สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขเออ ฮัลโหลฮัลโหล one two three นะครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขึ้น สิบสี่ ค่ำ นะ เดือน สิบสอง ปี มะโรง วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆ นะครับ ไม่ว่าจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ ห้ามทำการมงคลในวันนี้นะ แต่ว่าสามารถทำได้เฉพาะบางช่วงเวลาเท่านั้น จะต้องใช้โหราศาสตร์ไทยในการให้ฤกษ์ในการคำนวณ นะครับ เออ ท่านใดสนใจดูฤกษ์ดูยามทำการมงคล นะ ดูผ่าคลอดนะ เออ ออกรถขึ้นบ้านใหม่ นะ ก็ติดต่อมาตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ได้เลยนะครับ วันนี้พูดถึงความฝันในขึ้น สิบสี่ ค่ำ ความฝันจะเป็นจริงตามคำทำนาย แต่ต้องคอยไปอีกนาน นะ ก็ขอให้คุณฝันดีเข้าไว้ นะครับ ต่อมามาพูดถึง ดวงชะตา นะ การนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันพฤหัสบดีเป็นสวัสดีมาก สาหัวใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดผมใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดเล็บวันพฤหัสบดีมีทุกข์ ทาน้ำมันในวันพฤหัสบดีจะ มีโชคมีลาภนะครับ ในดวงชะตา นะ โอเคนะครับ เออนะ เดี๋ยว ต่อมานะครับ มาพูดถึงการเสี่ยง ซี เอ็ม ซี ประจำในวันนี้นะครับ เออนะเมื่อกี้พอดีมีข้อความไลน์เข้า บางทีงานเยอะนะเอองานหลวงงานราชงานนู่นนี่นั่น นะเออต้องใช้ความคิดครับการคำนวณต่างๆให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวจะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับสาธุ คิดสิ่งใดสมหวังในทุกประการคิดเงินในเงินคิดทองในทองรวยนะครับ เอ่อตึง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  ได้ ซี เอ็ม ซี ใบที่สิบสอง โชคชะตาท่านในช่วงนี้สถานการณ์เต็มไปด้วยอุปสรรคนะท่านจะต้องทำด้วยความระมัดระวังรอบคอบนะครับ เอ่อควรถอยหลังกลับมาตั้งหลักก่อน นะทบทวนสิ่งต่างๆให้ละเอียดถี่ถ้วน นะถึงจะปลอดภัย สิ่งที่คาดหวัง นะครับยากที่จะสำเร็จนะท่านจะต้องอดทนต่อสู้แล้วต้องรู้จักประมาณตน นะครับเออแล้วก็อยู่ในความไม่ประมาท พูดถึงความรักของท่านเนี่ยจะต้องใช้ความอ่อนน้อมอดทนนะครับเออจึงจะสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ พูดถึงในเรื่องของ ธุรกิจค้าขายของท่านในช่วงนี้จะพบกับปัญหาอุปสรรค นะท่านจะต้องใช้ความอดทนในการรอคอยนะจะสมหวัง การสมัครงานยังไม่สามารถหางานทำได้ คะแนนสอบค่อนข้างดีนะครับ พูดถึงดวงชะตาสุขภาพถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ค่อนข้างหนัก ท่านต้องตั้งใจในการรักษา นะครับเอ่อตามคำแนะนำของแพทย์จึงจะดี โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคทางสมองแล้วก็ โรคทางปอดเนี่ยนะก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับ เออ แหมจะทำ จะทำคลิปตั้งแต่เช้าแล้วเออนี่มายันทุ่ม <laughs> ทุ่ม เห็นไหมไม่ค่อยได้ว่างเลยนะ เออ ป๊บป๊บป๊บติดต่อโน่นนี่นั่นใช่ไหม เออโชคดีโชคดีความสุขร่ำรวยร่ำรวย นะเดือนนี้นะครับคุณจำไว้นะพฤศจิกาทำอะไรเคลียร์ให้เรียบร้อย พอเข้าสู่ธันวาคุณต้องรับสิ่งที่ดีๆนะครับ เอ่อถ้าคุณรับสิ่งที่ดีความทุกข์ความเศร้าปัญหาอุปสรรคข่าวสื่อออนไลน์โซเชียล ซึ่งมันเป็นบาปประเคราะห์ ซึ่งเป็นข่าวที่เป็นความทุกข์เป็นสิ่งที่ไม่ดีต่างๆทั้งหลายเนี่ย ปล่อยไป คุณต้องรับแต่ความสุขเข้ามาดูหนังฟังเพลงนู่นนี่นั่น นะครับพร้อมจะเริ่มต้นรับทรัพย์สมบัติ นะก่อนฉลองก่อนปีใหม่เนี่ยสิบสองราศี นะครับคุณจะประสบความสำเร็จ นะเออเผลอๆเนี่ยช่วงกลางเนี่ยตั้งแต่กลางกลางเดือนพฤศจิกาเป็นต้นไปเนี่ย หลายคนจะต้องรู้แล้วแหละว่าคุณจะมีความมั่นคงมีเงินทองโชคลาภจากทางไหน นะครับ นะต่อมา มาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิดพูดถึงในเรื่องของสีที่ควรเว้นให้เว้นสีม่วงม่วงไม่ดีนะครับ สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีส้มสีฟ้าสีแดงสีขาวสีเขียวเป็นต้นนะ สีที่ดีสุดเลยในวันนี้ก็คือสีแดงแรงฤทธิ์ นะครับทิศที่ดีคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับทิศที่ไม่ดีคือตะวันตกเฉียงใต้ นะ เฉพาะในวันนี้นะครับในดวงชะตา นะ อันนี้ก็มาพูดถึง เลขนำโชคนะ ก็จะมีเลขสองหนึ่งหก สองหนึ่งหกนะครับ มาพูดถึงดวงชะตาตามวันวันเกิดนะ คนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีความรู้ความสามารถวิชาการ นะครับเออเป็นคนมีความรู้ดีไม่มีปัญหา นะแต่มักจะเป็นคนที่เจ้ากฎเกณฑ์เจ้าระเบียบจู้จี้จุกจิก นะครับต่อมาคนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยเจ้าชะตาจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล ถ้าคุณไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยนะ เออให้วางระวังในเรื่องของสุขภาพโรคลมทุกชนิดรวมถึงโรคเวรโรคกรรมด้วยนะครับ ต่อมาคนเกิดวันศุกร์ ถือว่าฐานะทางด้านการเงินเนี่ยนะครับดีขึ้นสังคมก็ให้ความเคารพศรัทธาเชื่อถือ เป็นอย่างดีน่าจะมีเกียรติยศชื่อเสียงมีอำนาจบารมีนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันอาทิตย์ถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคลาภเข้ามาแบบง่ายๆ อย่างรวดเร็วชนิดที่ไม่คาดฝัน เอ่อดาวอาทิตย์อยู่ที่ไหน อาทิตย์อยู่ราศีตุลครับจะมีโชคเข้ามาอย่างไม่คาดฝันครับ นะ ต่อมาคนเกิดในวันอังคารวันจันทร์นะครับถือว่าคุณ นะจะเป็นคนที่มีความเรียบร้อยอ่อนหวานปราณีตเกรงใจคน เวลาคุณพูดคุยก็จะพูดได้ยาวพูดได้เยอะนะครับในดวงชะตา ต่อมาคนเกิดในวันอังคารถือว่าเจ้าชะตาอาจจะเหน็ดเหนื่อยเรื่องความมุ่งมั่นตั้งใจความเพียรความพยายามต่างๆนะครับเออคุณจะต้องทำให้เต็มที่นะ ต่อมาคนเกิดในวันพุธ นะครับ กลางวันในการเจรจาติดต่อสื่อสารคุณจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีในดวงชะตา นะครับต่อมาคนเกิดวันเสาร์ นะในเรื่องของความเสียหายต่างๆนะครับที่มีเข้ามาต้องระวังปัญหาเก่าๆนะ แล้วก็ไม่ควรไปงานศพ นะครับเอ่อให้ใส่ซองทำบุญไปก็เพียงพอแล้วในดวงชะตา นะครับ <coughs> อันนี้เดี๋ยวต่อมานะครับ เอ่อจะมาพูดถึงในดวงชะตา นะ พูดถึงปฏิทินฤกษ์ยามของจีนนะครับปฏิทินฤกษ์ยามเดี๋ยวนะ ปรากฏการณ์ผ่าดาวทูเรก่อน นะครับ ดาวศุกร์พิษนาค นะ เออในดวงชะตาเนี่ยนะครับ อืม อืม ตืด ตามดวงชะตาเนี่ยนะครับ ดาวศุกร์ติดพิษนาค นะ ดาวจันทร์ย้าย นะครับ ตีหนึ่งยี่สิบ นะครับ เป็นมหาจักร ตั้งแต่วันเนี้ย นะครับ <laughs> ไม่รู้จะตอบใครก่อนดี <laughs> นี่ไม่มันมันมันทำไมมันเสียงลายมันไม่ขึ้นนะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เออบางทีก็ขึ้นบางทีก็ไม่ขึ้น เขาจะ อืม เดี๋ยวก่อน ขอเคลียร์ธุรกิจ เอ่อ งานสำคัญก่อนนะ โอเคนะครับ อันนี้มาต่อนั่นแหม หนูก็หิวข้าว แล้วหนูกินข้าวไม่ค่อยตรงเวลาซะด้วยนะเนี่ย บางที หนูถึงได้เป็นโรคกระเพาะอย่างเงี้ยแหละ เอ่อ ทำงานก่อนไง นู่นนี่นั่นใช่ไหม บางทีมันติดพันน่ะ อันนี้ นะครับ ถึงไหนแล้วนะ <laughs> เอ๊ะ ปรากฏการณ์พูดไปยัง ปรากฏการณ์เนี่ยนะ ดาวศุกร์เสียอยู่นะครับ ยังไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นบอกล่วงหน้าเลยนะ บอกล่วงหน้าเลย วันศุกร์ที่สิบห้า นะครับ ศุกร์ที่สิบห้าเนี่ย ดาวพระศุกร์ นะ ยังเสียอยู่จนถึงบ่ายสามโมง พอบ่ายสามโมงไปแล้ว ศุกร์ดี เพราะฉะนั้นคนวันศุกร์ ชาวราศีตุล ราศีพฤษภ นะ หรือดาวศุกร์นั้นเนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนภพอะไร งานเงินนู่นนี่นั่น จะหลุดพ้นดีขึ้น นะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ถ้าใครนัดตดนัดนัดนัดหมายตกลงเจรจา สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เจงบง ไม่ประสบความสำเร็จ อันเนี้ยล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่คุณนะ แล้วไปติดต่อนู่นนี่นั่นเนี่ย <coughs> แล้วก็จันทร์ย้ายนะครับ ตั้งแต่ตีหนึ่งยี่สิบ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ช่วงเช้าพระอาทิตย์เบิกอรุณของวันที่สิบสี่ จันทร์มาแล้วจ้ะ เล็งจ้ะ จันทร์เล็งจ้ะ เป็นอานุ เป็นเดี๋ยวเป็นมหาจักร ฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง และเป็นอุจจาวิราชดีด้วยบุญกุศล ไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง แล้วจันทร์ก็เป็นอนุเกษตรกับดาวอังคาร หนึ่งเดือนมีสามครั้ง ต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือนสองวันครึ่ง อย่างที่บอกต้องตามดาวพระจันทร์ และอาจารย์ตามบอกให้ลูกศิษย์ไปแต่ละคนเนี่ยเขาได้เงินนะ <laughs> ก็ได้ช่วงนั้นน่ะปุ๊ด ได้มาได้เยอะได้เยอะ พอพอผ่านไปสองวันขึ้นจันทร์ดาวอังคารเป็นนิดอีก ก็ต้องอดมันก็ต้องเป็นเป็นไปตามเนี้ย จะให้ดาวมันมีกำลังเต็มที่เนี่ยมันต้องมกราครับ ยี่สิบห้าไปแล้ว มกราหกแปดเนี่ยเป็นอังคารยอดขุนพลโอ้โห ได้เยอะไม่ธรรมดา นะแต่ที่รู้ๆเนี่ยตอนนี้หิวข้าว <coughs> เดี๋ยวก่อน อันนี้ต่อมามาพูดถึงตามปฏิทินฤกษ์ยามของจีนนะครับ สิบสองเขียงนะ ก็ อันนี้สิบสี่ใช่ไหม พฤหัสวันนี้วันม้าไม่ถูกกับหนู เพราะฉะนั้นคนปีชวด นะไม่มีสิทธิ์ต่อรอง นะครับเอ๊ะ อาจารย์พูด ของโป๊ยหยี่ไปยัง วันนี้ธาตุน้ำนะ วันหยิมโง่นะครับวันหยิมโง่ นะ อ่าวันนี้ไม่เหมาะกับการขึ้นเขาลงเรือเพราะฉะนั้นเดินทางทางเรือไม่ดี จะเกิดอันตรายนะครับ หญิงมีครรภ์ห้ามกระทบโกดังครก นะเพราะว่าจะเกิดอุบัติเหตุนะไม่คาดฝัน เหมาะกับกิจกรรมวันนี้ขอพรไหว้เจ้าเซ็นสัญญาออกรถ นะครับมันออกรถก็ออกออกเดินทางนะ แต่ห้ามทางน้ำเข้าใจไหม เออ ค้าขายตั้งเตียงได้นะครับ ทิศมงคลคือทิศใต้ นะครับทิศโชคลาภก็คือทิศใต้ เพราะฉะนั้นทางทิศใต้เนี่ย ลูกสาวคนที่สอง จะนำโชคลาภมาให้ นะครับเออก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จนะ ช่วงเวลาที่ดีคือตีสามถึงตีห้านะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาถึงบ่ายสามโมง หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม สีเสริมประจำวันฟ้า น้ำเงินดำ สีโชคลาภคือเหลือง และสีน้ำตาล นะครับก็คือดินไปถมน้ำ ประมาณนี้นะครับ เออในดวงชะตา นะถ้าคุณจะทำตัวเนี่ย นะให้เหมือนกับ ฟ้าเนี่ยสีวันนี้สีฟ้ามีกำลัง นะครับเทียนอีก เทียนกลางราศีบนเนี่ย บอกให้ฟ้าวันนี้มีกำลังครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนธาตุน้ำดี นะคุณจะเจอพรรคพวกเพื่อนฝูง น้ำนั้นมาลดต้นไม้คนธาตุไม้ ไม่ว่าจะเป็นไม้กะไม้อีก คุณก็ได้รับผลพลอยได้ นะครับสบายสบายฟ้าเป็นแรงผลักดัน นะ ฟ้า <laughs> เริ่มพูดเลยหิวหิวข้าวนะ อืม อันนี้ต่อมา <coughs> มาเริ่มราศีจากเริ่ม ชาวราศีเมษนะครับ น้ำหมดเว้ย <coughs> คนเมษเนี่ยดาวเสาร์คุณ ยังไม่ได้เดินหน้านะ <coughs> นะพยายามติดต่อสื่อสารกับเพศตรงกันข้ามก็ไว้ดีที่สุด ดาวประจำตัวคุณก็จะมีกำลัง มีกำลังเป็นเกษตรลุยให้เต็มที่ นะครับดวงชะตาคุณก็จะญาติพี่น้องมีเกณฑ์การไปมาหาสู่พบปะวันนี้ก็จะมีโอกาสมีเงิน นะครับแต่ดาวเสาร์วันนี้เสียนะครับต้องระวังปัญหาเก่าๆนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย คนพฤษภดาวศุกร์คุณอยู่มรณะ คุณมีเกณฑ์การเดินทางนู่นนี่นั่น พยายามสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมก็ไว้จะเป็นผลดีในดวงชะตา นะครับช่วงนี้เพื่อนเป็นวินาศไม่ค่อยดีเพื่อนน้อยช่างมัน เอาเวลาไปทำงานทำการดีกว่า นะครับส่วนด้านการเงินวันนี้พูดคุยเรื่องเงินเรื่องทองประสบความสำเร็จ ต่อมาคนราศีเมถุนคนเมถุนเนี่ยดาวการงานอยู่วินาศคู่สัญญาก็เป็นวินาศอยู่มันจะเกิดความเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือไม่ต้องรีบร้อนการงานคุณอยู่เบื้องหลังถึงจะดีค่อยเป็นค่อยไป นะครับมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนอยู่เบื้องหลังเนี่ย ห้ามเปิดเผยห้ามบอกให้ใครรู้ ไม่งั้นเดี๋ยวความเสียหายก็เกิดขึ้น นะครับด้านการเงินของคุณวันนี้ดาวจันทร์ก็ ถือว่าเป็นปฐมเกณฑ์นะครับคุณก็จะเป็นที่ยอมรับในสังคมนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎคนกรกฎเนี่ยดวงชะตาคุณวันๆทำแต่งานไง ตนุกรรมะวันๆทำแต่งานสุขอยู่กรรมะเป็นคนรักในการทำงาน เทคนิคง่ายๆ นะในดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวเสาร์อยู่มรณะความรักไม่ค่อยดี นะครับเพราะฉะนั้นยังไม่ควรไปคาดหวังอะไรมากมาย การงานกรรมะคุมรักเป็นอุตสาหะเหนื่อยครับ ต้องอดทนงานเป็นนิดอีกแล้วแต่วันนี้เป็นเกษตรเว้ย <laughs> ลุยให้เต็มที่ นะ สองวันครึ่ง ต่อมาชาวราศีสิงห์ คนสิงห์เนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ย ให้ระวังเรื่องเมาส์แตกไม่รู้ว่าเมาส์แตก นั่นโน่นนี่นั่นเนี่ย ด้านการเงิน นะครับดาวพุธ มีเงินเข้าบ้านดีพูดคุยเรื่องเงินเรื่องทองประสบความสำเร็จ นะครับเออวันนี้เสาเสียนะ ต้องระวังนะอย่าไปทำอะไรซึ่งเสี่ยงๆนะครับสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมเข้าไว้จะเป็นผลดีนะ ต่อมาชาวราศีกันย์ คนลัคนาราศีกันเนี่ยถือว่าอิทธิพลดวงชะตาเนี่ย นะครับ ดาวพุธ พุธพุธกรรมะสหัชชะวันเนี้ยคุณพูดคุยติดต่อเจรจาเรื่องเงินงานประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี นะครับแล้วก็อิทธิพลดาว อาทิตย์วินาศกดุมพระคุณจะได้เงินลับๆเข้ามา ดีในดวงชะตา คู่สัญญาพฤหัสส่งเสริมดีนะครับ เออแต่ว่าราหูคุณเลงคุณอยู่นะ แต่ว่าปีหน้าคุณก็ ถือว่าดีนะครับในดวงชะตาเนี่ยนะ มีโอกาสรวยเร็ว ต่อมาชาวราศีตุล คนราศีตุลเนี่ยจังหวะชีวิตเนี่ยยังไงต้องรวย เดือนนี้คุณต้องรู้แล้วแหละว่าคุณจะได้เงิน จากไหนเอาง่ายๆคุณจะต้องรู้ ถ้าคุณไม่รู้เนี่ยแสดงว่า ไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> อยู่เฉยๆมันต้องได้ นะประสบความสำเร็จแล้ววันนี้ การเงินเป็นเกษตรครับ อนุเกษตรมันต้องได้เงิน จะมากจะน้อยมันต้องมันต้องได้อะไรสิ่งที่คุณได้ดีลติดต่อไว้ มันจะได้เป็น ระยะระยะ ก็เหมือนสุรา เมระยะระยะ <laughs> การเงินคุณ จะได้ต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือนเพราะตามดาวจันทร์ไงประมาณนี้ นะครับในดวงชะตาไปจนถึงธันวา มกราพอหลังจาก อังคารย้ายอันนี้โอเคดีขึ้นนะ ต่อมาชาวราศี พิจิก เริ่มคอแห้งแล้ว เสียงไม่มีแล้ว แล้วหนูก็หิวข้าวอีกต่างหาก ใครมาเลี้ยงข้าวจานที อยากกินข้าวขาหมูอ่ะ <laughs> อะไร ฮะ ดูดวงชะตาเนี่ยดาวพระ ดาวการงานเนี่ยนะครับอาทิตย์เป็นวิญญาณวินาศอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนิดนึงอย่าเพิ่งออกหน้าออกตาเรื่องงานเดี๋ยวงานคุณก็ดีขึ้น ส่วนด้านการเงินเนี่ยนะครับได้เงินครับประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี นะให้ระวังวันนี้จะมีคนอิจฉาริษยา อาฆาต หมั่นไส้ชาวราศีพิจิก เพราะคุณได้ดิบได้ดีนะครับ ต่อมาชาวราศีธนู คนธนูเนี่ยดวงชะตาคุณจะมีสิ่งที่ดีนะครับ ในดวงชะตาของคุณ ส่วนการเงินเหรอ มันไงเงินเงินโอ้โหเสาไม่ดีครับ <laughs> มีรายจ่ายเก็บเงินไม่ดูวันวันนี้ไม่ดีวันหนึ่งนะเรื่องเงินเรื่องทอง ระวังหน่อย นะครับแต่ก็จะมีงานเข้ามาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน คุณจะมีโชคลาภก้อนโต ต่อมาชาวราศีมังกร คนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะอิทธิพลในดวงชะตาของคุณเนี่ย นะครับก็ดาว ศุกร์อยู่กรรมะอยู่วินาศอยู่งานต้องอยู่เบื้องหลังถึงจะดีไม่ควรออกหน้าออกตาในช่วงนี้ นะครับส่วนด้านการเงินพระราหู นะคุณจะได้เงินจากการติดต่อสื่อสารการเดินทางครับ นะถึงจะประสบความสำเร็จอย่าอยู่นิ่งเฉย อย่างน้อยๆคุณต้องติดต่อหรือต้องเดินทางถึงจะดีมันดีถ้าเรื่องงานเกี่ยวข้องกับเดินทางท่องเที่ยว การขนส่งอะไรพวกนี้มันดีครับ จะประสบความสำเร็จของคุณ ต่อมาชาวราศีกุมภ์ คนลัคนาราศีกุมเนี่ยอังคารกัมมะเป็นอลีอลีเนี่ยนะ หลายคนมีปัญหาอุปสรรคต่างกัน นะครับบางคนจะตกงานนะมีปัญหานะต้องเกาะเก้าอี้ให้แน่นที่สุด ด้านการเงินมีเงินเข้าบ้านครับ นะ วันนี้ปัญหาเก่าๆไม่ดีนะ ต้องระวัง เพราะกาลีกุมรักนะครับ ต้องระวังนิดนึง ต่อมาชาวราศีมีน คนราศีมีนเนี่ยโดยชะตาคุณด้านการงานดาวพฤหัสบดีในวันนี้ดีครับไม่มีปัญหาครับ เออในดวงชะตาของคุณ ส่วนการเงินมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวารหรือสิ่งใหม่ๆที่คุณให้ความสนใจ นะครับแต่ว่าคุณก็จะมีกำลังนะเพราะดาวการเงินเป็นเกษตรนะครับ เออคุณจะมีรายได้ใหม่ๆ เออรายได้ใหม่ๆเอาไปเลยรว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 ยสมหวังนะ โอเคนี่ครบแล้วในดวงชะตาทั้งสิบสองราศีท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ